ตักมาตรงนี้ดีต่อครับคามินบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับ จะตามมาเอาคืน ดูโอ้ เอาครับคามินยิงทูนคามินทูนยิงเลยเรียบร้อยครับ โอ้โห กลับบ้านเลยครับแบบนี้ครับ โอ้ คามินยิงทูนครับโอ้สุดๆครับ กระชาก คนกระชากเนี่ยเป็นฝั่งนครปฐมนะครับแต่คนที่วิ่งแซงเนี่ยเป็นคามินเนี่ยแหละครับโอ้โห วิ่งแซงแล้ว เอาบอลไปยิงครับ ดูครับช้าครับ นี่ครับเป็นผู้เล่นของนครปฐมนะครับที่กระชากเนี่ยมันยาวไปครับแล้วดูครับ โดนคามินแซงครับโอ้โหคามินทูนพยายามจะเตะครับไม่กล้าเลยครับกลัวจะโดนแดงเอาครับแล้วดูครับลากตรงนี้แล้ว โอ้โหยิงคมยิงใจคมจริงๆครับ โอ้โห ห้าหนึ่งของกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ โอ้วันนี้ฟอร์มสวยหรูจริงๆครับ เดี๋ยวไปรอดูว่า วันพฤหัสนัดชิงชนะเลิศ จะ สวยหรูแบบนี้หรือเปล่าครับ ไปรอชิงแล้วนะครับคู่ระหว่างอัสสัมชัญธนบุรีกับทางด้านปทุมคาครับที่จะเข้าไปเจอกับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับผมก็สรุปเกมนี้ให้เลยเลยครับสี่ลูกตรงนี้มันเป็นไปได้ยากเลยครับแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ ไป ห้าประตูต่อหนึ่งครับกล้องจับมาที่คนยิงประตูสุดท้ายครับ คามินเยนทูนครับ โอ้กระชากตรงนั้นวิ่ง speed ไปเอาบอล สุดๆจริงๆครับ ห้าหนึ่งครับกรุงเทพคริสเตียนเอาชนะ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมไปได้ ในรอบรองชนะเลิศครับนี่กล้องจับมาที่ปรเมศอองดีครับลูกที่สี่ครับน้องหลบผู้รักษาประตูครับ ลูกแรกเนี่ยเป็นกิติภพศรีบันคุงนะครับหมายเลขแปดหมายเลข ลูกที่สองเนี่ย